โอ้ย เบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ โอ้ย ตาย ถืกอันนี้ งามแท้ โอ้ย เบิ่งเห็ดผึ้งนยูงหัวเขียวค่ะ แพรวสิบ่เอาขาหลาย มาเบิ่งเป็นเห็ดผึ้งตองกับสาวแพรวอีกคือเก่าค่ะ ว้าว เป็นราเด้อค่ะ นี่บ่เอา ถ้าเป็นราเฮาบ่ต้องไปเอามา ถ้าใหญ่นี่ โอ้ย สิได้หลายเนาะค่ะ เบิ่งเห็ดผึ้งขาขนค่ะ ออกเป็นหมู่ดีแท้ เนี่ย เห็นบ่ ดอกนี้อย่างงามเลยค่ะ เอาบรรยากาศงามๆ มาฝากในช่วงเช้าๆ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าเนาะค่ะ งามคักค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่าคือเดิมนะคะ มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะ เบิ่งสาวแพรวเข้ามา สาวแพรวก็ได้เป็นเห็ดผึ้งเหลืองหลายเติบแล้วเนาะค่ะ แพรวก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าแพรวไปเก็บอยู่ข้างล่าง แพรวว่ามันห่าง แพรวก็เลยขึ้นมาข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็สวัสดีในวันที่ 10 เนาะค่ะ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ เฮาก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งล่ะค่ะ ว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานส่ำเมื่อวานบ่เนาะ เฮาย้ายโคกจักหน่อยเนาะ ทีแรกสาวแพรวว่าสิบ่หาคลิปให้เบิ่งหรอกค่ะ แต่ก็อดบ่ได้ แพรวมาพ้อเห็ดอีกเนาะค่ะ แพรวก็เลยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ มาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆ เลยค่ะ มาเบิ่งเป็นเห็ดผึ้งเขาค่ะพี่น้อง แพรวอดคิดฮอดเห็ดผึ้งเขาบ่ได้เนาะค่ะ จักเป็นอีหยัง เป็นคนมักเห็ดผึ้งเขา เบิ่งดอกนี้ นี่ค่ะ ได้มาหว่างหั้นนี่ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำเนาะ นี่ก็แม่นค่ะ อันนี้ดอกงามๆ เลย เบิ่งแพรวพ้อเห็ดผึ้งแดงคามค่ะ ป๊าด งามเลย ที่บ่เคลียร์เนาะค่ะ เดี๋ยวนั้นดอกน้อยๆ มันสิตาย ยับเข้าไปใกล้ๆ ค่ะ เห็ดผึ้งแดงอันนี้มักขาเน่าเนาะค่ะ ทางบ้านสาวแพรวเอิ้นเห็ดผึ้งแดงขาเน่าเด้อค่ะ เบิ่งดอกน้อยๆ ก็หลาย ยับไปใกล้ๆ ค่ะ คนมากค่ะพี่น้อง เอาแต่ดอกใหญ่ๆ จับแล้วมันสิกำเลยเด้อค่ะ เป็นสีกำๆ เลย ถ้ามันเน่าต้องปาดออก โอ้ย เบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ โอ้ย ตาย ถืกอันนี้ งามแท้ แต่ละดอกค่ะ ตาสะออนแท้ค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ งามงาม โอ้ย เห็ดเผิ้งสาดเด้อค่ะ เว้าผิด <laughs> โอ้ย ลืม เผิ้งสาดค่ะ เผิ้งสาด เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งอะ ดอกนี้ยืนหนึ่งอยู่เลยค่ะ <laughs> โอ้ย เบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวค่ะ แพรวสิบ่เอาขาหลาย บ่ต้องดราม่าเด้อค่ะ ขาเห็ดเผิ้งนกยูงมันบ่แซ่บพอปานใดดอกค่ะ แต่ก็แล้วแต่ผู้มัก บางคนเพิ่นก็กินตั้งแต่เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะค่ะ หัวหลุดซ้ำ เผิ้งแดงขาลายค่ะ เฮ้ย กำลังเกิดเลยค่ะ เอ้า ติดกันมาซ้ำสามดอก <laughs> ว่าสิบ่เอาแล้วล่ะ ดอกน้อยๆ ก็ได้ ว้าว เบิ่งดอกนี่ค่ะ มีอีกสองดอก เห็ดเผิ้งเขานายูค่ะ คนก็มาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเป็นเห็ดเผิ้งตองกับสาวแพรวอีกคือเก่าค่ะ ว้าว นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็บ่อยากปาถิ่มนะคะ เห็ดชนิดนี้บานไวไวเด้ค่ะ ก็เลยบ่กล้าปาถิ่ม เอ้า หลุดซ้ำหัวก็ได้ เป็นราเด้อค่ะ นี่บ่เอา ถ้าเป็นราเฮาบ่ต้องไปเอามัน หัวมันแฮ่งหลุดไวเนาะค่ะ ใส่กะต่าก่อน อยู่ใดล่ะขามันนี่ เนาะ เอาได้ดอกเดียว เป็นเนาค่ะ <laughs> หัวหลุดซ้ำ ถ้าใหญ่นี่ โอ้ย สิได้หลายเนาะค่ะ ผิดอย่างเดียวมันจ่งบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นมาเคลียร์มุ่นเบิด มันงามหลายแท้ค่ะ เบิ่งเห็ดผึ้งขาขนค่ะ ออกเป็นหมู่ดีแท้ ดอกนั้นเฮาสิปลูกไว้ อีกดอกหนึ่ง พู้นก็มีอีกค่ะ เนี่ย เอาได้สองดอก ดอกหนึ่งปลูกไว้ พาดเงานี่ไหมค่ะ แพรวรู้สึกว่าเห็ดอันผึ้งขาลายเนี่ย ออกเป็นหมู่ดีๆ ค่ะปีนี้ เนี่ย โอ้โห แต่กี้มันสิเห็นเทื่อละดอก เดี๋ยวนี้เห็นเป็นหมู่อยู่ งามพร้อมเนาะค่ะ เอ้า ดอกน้อยๆ ออกมานำซ้ำ คันได้ซูนแล้วก็บ่อยากใหญ่ดอกค่ะ เห็ดผึ้ง เนี่ย เห็นบ่ ดอกนี้อย่างงามเลยค่ะ ป๊าด เห็ดเผิ้งแดงขาเน่าจั่งใดมางามคักแท้ค่ะ เออ ขาบ่เน่าเด้อเนี่ย ทางบ้านสาวแพรวเอิ้นเห็ดเผิ้งแดงขาเน่าเนาะค่ะ เก็บดอกใด พ้อหมู่ใดก็บอกทุกหมู่เนาะค่ะ เอา เฮาก็มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาในเช้านี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ หมานอยู่ค่ะ เปลี่ยนโคกค่อยหมานเนาะ อย่าถิ่มโคกเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> หาเห็ดถิ่มโคกเก่านี่มันบ่ได้เห็ดเนาะค่ะ เบิ่งนี่ งามงามเห็ดมื้อนี่ กำลังเป็นตุ่มดีๆเนาะค่ะ บานก็พอดีๆนี่แหละ แต่เฒ่าก็หลายคือกันค่ะ สาวแพรวบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เฒ่านี่หลายหลาย ถิ่มหลายเนาะค่ะ เริ่มดอกน้อยก็หลาย จักมันออกจั่งใดดอกค่ะ เฒ่าแน่ ออกใหม่แน่ก็มีเนาะค่ะ เฮาได้มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งเหลืองอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อเช้านี้เนาะ แล้วเฮาก็มาได้เป็นเห็ดเผิ้งตอง เห็ดเผิ้งข้าว แล้วก็เห็ดเผิ้งขาลายนี่ค่ะ ขาขนเนี่ย อู้ ปีนี้มันออกเป็นหมู่ดีดีค่ะ พี่น้อง เฮาพ้อเป็นหมู่ดีอยู่เนาะ เอ้า มื้อนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ เฮาก็สิอวยลงบ้านเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีคักแล้วล่ะค่ะ ทีแรกให้คิดว่าสิบ่ได้เอาซะเลยนะคะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ